ครับ สวัสดีครับ ผมโชว์นะครับ จากร้าน SSBIGBIKE นะครับ วันนี้มีอีกหนึ่งคันมานำเสนอนะครับ เป็น Honda CBR พัน ดับเบิล อาร์ นะครับ เรียกว่าใหม่สดเสมออีกคันหนึ่งนะฮะ ของแต่งนี่แน่นนะฮะ ท่วมแล้วก็สวยลงตัวนะครับ นะ แล้วเป็นของแท้ทั้งคันเลยนะครับ นะคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็ไมล์น้อยมากๆ ส่วนของแต่งนี้แน่นมากๆนะฮะ เดี๋ยวพาไปชมเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่ด้านหน้าทีละรายการนะครับ ชิวแต่งนะครับ เป็น เอ็ม อาร์ เอ นะครับผม สติกเกอร์ด้านข้างที่เราเห็นเนี่ย โอ้สวยงามมากนะฮะ เป็นของแฮกฮักสติกเกอร์นะครับ เส้นสายเนี่ยครับ และเป็นขาวดำแดงนะครับ อ่า บังโคลนหน้านะครับเป็น pure carbon เลยนะครับ การ์ดหม้อน้ำนะครับเป็น Evotech นะครับ อ่า ส่วนล้อที่เราเห็นเนี่ยสวยนะ ล้อเป็นของ เอ พี ทู นะครับ เอ พี ทู นะครับ ใส่เข้าไปแล้วลงตัวนะฮะ สวยงามมากๆนะครับ อ่า กันล้มนะครับ กันล้มกลาง อาร์ เอ็น จี นะครับ ครอบถังเป็นคาร์บอนนะครับ ครอบถังคาร์บอนนะครับ กรองอากาศเป็น บี เอ็ม ซี นะครับ ปากแตรเป็น เอ พี ทู เช่นกันนะครับ แผงคอแต่งนะครับ แผงคอแต่งนะครับ แผงคอแต่ง อ่า ครอบเฟรมรู้สึกจะเป็น อาร์ พี เอ็ม นะครับ ครอบเฟรมนะครับ เกียร์โยงนะครับ KAMUI นะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ อ่า ทีเด็ดของเราคือท่อนะครับ ท่อเป็น Akrapovic ปลายดาบนะครับ พร้อมการ์ด servo ยังอยู่นะฮะ แต่เดี๋ยวฟังเสียงดูว่าลั่นไหมนะฮะ servo ยังอยู่นะครับ แต่บอกเลยว่า เร้าใจนะครับ อ่า spool ยก stand นะครับ เป็น Evotech นะครับ อ่า ตัวตั้งโซ่นะครับ ตั้งโซ่แบบหางปลาเนี่ยก็จะเป็น KAMUI นะครับ ยางเป็นสายฟ้าหน้าหลังนะครับ อ่า ยางเป็นสายฟ้าหน้าหลังนะครับ บังโคลนหลังเป็น pure carbon นะครับ บังโคลนหลัง pure carbon นะครับ อ่า สเตอร์ อาร์ เค นะครับ สเตอร์ดำตัวใหม่นะครับ อ่า โซ่นะครับ จริงก็เป็นโซ่แต่งนะฮะ ถ้าออกเสียงไม่ผิดคือทิซูบากินะฮะ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ตัวโซ่นะครับ อ่าเกียร์โยงนะครับ อ่าตัวนี้ทีเด็ดครับเป็น Quick Shifter นะครับของ Wallis นะครับ Up Down นะครับ Quick Shifter Up Down เลยนะครับตัวนี้มีการแข้งมาแล้วด้วยนะครับแต่ลมฝั่งนี้ก็เป็น อาร์ เอ็น จี เช่นกันนะครับ อาร์ เอ็น จี เนี่ยจะมาพร้อมการ์ดชิ้นบนนี้เลยนะฮะ อ่าครอบเฟรมนะครับ ตัวนี้นะครับ <coughs> แฟดแฟดกล่องปลดล็อกมาแล้วนะครับเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้านะครับ นะฮะขับเนียนนะฮะเตะเกียร์นุ่มๆลื่นๆเลยครับ แรงม้าก็ได้นะครับผมสำหรับคันนี้สวยมากตัวจริงหล่อลงตัวมาก ใช้คำว่าใครสนใจเนี่ย ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ อยู่ตัวนี้นี่น่าโดนของแต่งแน่นจริงๆของแต่งแน่นจริงๆนะ ท้ายสั้นตัวนี้ทีเด็ดนะของแก๊ป นะครับพับได้นะครับเพียงแค่ดึง ดึงปุ๊บลงปั๊บน่ะนะครับประมาณนี้สามารถพับเก็บได้เลยนะครับ สวยนะลงตัวมากๆคันนี้ อ่าเดี๋ยวดูเลขไมล์กันนะครับ หน้าจอเป็น ที เอฟ ที แล้วโอ้โหหน้าจอสวยมากนะฮะ ไมล์ สามพันเก้าร้อย กิโลนะครับ ไมล์แท้เลยนะครับรถสวยจริงๆอ่าเนี่ยครับกาดถังก็เป็นวูดคาร์บอนนะครับ นี่ครอบถังคาร์บอนเช่นกัน เรียกว่าหล่อทุกองศาฮะคันนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันครับ เครื่องเงียบๆฮะไม่เคยผ่าไม่เคยเปิดนะครับ สวยจริงอะไรจริงฮะ รอบนี่คือติดมือเลยร้อนๆนี่ อ่า ประมาณนี้นะครับ คันนี้เนี่ยกุญแจสำรองมาสองดอกเลยนะครับ book service คู่มือครบเลย นะครับ หล่อสวยลงตัวไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้วครับ ซื้อไปเนี่ยขี่หล่อๆอย่างเดียวนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆพี่ท่านใดนะครับ สนใจ ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ นะครับ คันนี้นะครับ ไมล์ สามพันเก้าร้อย กิโลนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีรายละเอียดนะครับ ของแต่งยอดจัดยอดดาวนะครับ แปะไว้ที่ใต้โพสต์นี้นะครับ เนาะสนใจ สงสัย ทักมาสอบถามนะครับทักมาคุยกันได้นะครับ ยินดีครับปรึกษานะครับ เรื่องการจัดไฟแนนซ์หรือซื้อขายแลกเปลี่ยน turn นะครับ ได้หมดนะครับ ได้หมดนะฮะ อ่ะโอเคครับผม bye bye ครับสำหรับคลิปนี้ครับ หล่อจริงอะไรจริงครับผม